เซ็นทรัลพัฒนาผนึกพันธมิตรปตท.และ อีโว เดินหน้าพันธกิจเพื่อสิ่งแวดล้อมร่วมขับเคลื่อนสังคมคาร์บอนต่ำ ขยายสถานีอัดประจุยานยนต์ไฟฟ้าในศูนย์การค้าเซ็นทรัล สามสิบเจ็ด แห่งทั่วประเทศ ส่งเสริมไลฟ์สไตล์พลังงานสะอาดเพื่อประเทศเพื่อคนไทยเพื่อโลก ชาร์จความสุขเดินทางทั่วไทยไม่สะดุด จุดบริการมากที่สุดในประเทศไทย จับมือเดินหน้าสู่ผู้นำ อี วี Charging Station เตรียมขยายสถานีในศูนย์การค้าเซ็นทรัลกว่า สี่ร้อย ช่องจอดภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ปตท.เองนะครับเรามีความมุ่งมั่นนะครับที่จะทำธุรกิจนะครับที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับให้เป็นศูนย์นะครับงั้นการเข้ามาสนับสนุน สถานีเติมประจุไฟฟ้าเนี่ยนะครับในพื้นที่ของเซ็นทรัลพัฒนาทั่วประเทศนะครับก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะเข้ามาช่วยช่วยสนับสนุนนะครับให้ผู้ใช้รถไฟฟ้าเนี่ยทั่วประเทศเนี่ยได้มีความสะดวกสบายในการเดินทางนะครับเราเองก็มี เครื่องชาร์จ ไฟฟ้านะครับให้กับรถยนต์นะครับภายใต้แบรนด์ On Ion นะครับซึ่งจะเป็นแบรนด์ที่ใช้นะครับอำนวยความสะดวกติดตั้งนะครับในพื้นที่ที่เซ็นทรัลพัฒนาได้จัดเตรียมไว้ให้นะครับซึ่งตามแผนแล้วเนี่ยก็จะติดตั้งทั้งหมด สามร้อยห้าสิบ นะครับจุดนะครับภายใต้พื้นที่ในเครือของเซ็นทรัลพัฒนาเนี่ยสามสิบแปด แห่งทั่วประเทศนะครับให้แล้วเสร็จเนี่ยภายในสิ้นปีนี้หรือประมาณต้นปีหน้านะครับ
พร้อมตอบรับแผนภาครัฐขับเคลื่อนเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนและการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์เพื่อสิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตที่ดีของคนไทย ซึ่งการผนึกกำลังในครั้งนี้นับเป็นการร่วมมือครั้งสำคัญเพื่อเพิ่มศักยภาพในการขยายเครือข่ายสถานีชาร์จให้ผู้ใช้ยานยนต์ไฟฟ้าให้แข็งแกร่งและครอบคลุมมากขึ้น รวมถึงเข้าถึงสถานีชาร์จได้อย่างง่ายขึ้นค่ะ